ฉันชื่อแววตาค่ะ แวว อายุได้ยี่สิบปีพอดี แต่พ่อกับแม่ของแววก็บังคับ ให้แววแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง อายุของเขา ก็คงจะพอๆกับ พ่อของแววนี่แหละค่ะ แววไม่อยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เลย แก่ก็แก่ แววมีคนรักอยู่แล้ว แววจึงคิดว่าจะทำยังไงนะ จะได้ไม่ต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ เราทั้งสองแอบคบกันมาตั้งนานแล้ว โดยแววไม่บอกให้พ่อกับแม่รู้หรอก ถ้าพ่อแม่แววรู้ พ่อกับแม่ก็ต้องดุ แล้วก็ห้ามแวว ไม่คบกับผู้ชายคนนี้แน่นอน เพราะฐานะทางบ้านเขานั้น ค่อนข้างจะยากจน แต่พวกเราสองคนก็รักกัน แอบคบกันอยู่บ่อยๆ วันหนึ่งแววปรึกษาเขา บอกให้เขาว่า มาขอแววให้แต่งงานกับเขา แต่ เขาก็ไม่พร้อม เขาจะไปหาเงินที่ไหนล่ะ ลำพังตัวเขาเองก็แทบจะเอาไม่รอด แววก็จนปัญญา แววบอกกับเขาว่า สงสัย แววต้องตัดสินใจ แต่งงานกับผู้ชายคนที่พ่อแม่ เลือกให้แน่นอน ชายคนรักของแวว ก็เศร้าอยู่เหมือนกัน คิดไม่ออกว่าจะเอายังไงดี แต่พวกเขาสองคนก็สัญญากันว่า ถึงแววจะแต่งงานแล้ว แต่พวกเขาจะนัดแนะ แอบเจอกันอีก เมื่อไม่มีทางออกแล้ว แววก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่า แววตกลงที่จะแต่งงาน กับผู้ชายรุ่นพ่อ พ่อกับแม่ดีใจมากที่แววยอมตกลง แต่พ่อกับแม่ไม่รู้หรอกว่า แววนั้น ไม่พอใจเลย ที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น แต่ ก็อยากให้พ่อแม่สบาย อีกใจหนึ่ง แววก็อยากสบายด้วยแหละ แต่เรื่อง ที่จะแอบคบกันกับคนรักเก่าของเธอนั้น พวกเขายังคิดอยู่ พวกเขาสัญญากันว่า จะแอบพบกันเมื่อมีโอกาส จากนั้นก็มาถึงงานแต่งงานของแวว กับชายหนุ่มรุ่นพ่อ ผู้ชายคนนั้นดีใจมาก ที่ทุกคนต่างก็ชื่นชม ว่าเขาได้เมียเด็ก หน้าตาสะสวยซะด้วย เหมาะกับเขามาก แต่เขาอายุถึงแต่คราวพ่อของแวว แต่เขาเป็นคนมีฐานะ เขาแต่งตัวดี เขาก็ดูดีอยู่หรอก แต่แววไม่รักเขานี่สิ พ่อกับแม่บอกว่า อยู่กันไปเดี๋ยวก็รักกันเองแหละ แววมีสีหน้าไม่ค่อยจะดีนัก เพราะคิดถึงชายคนรักของเธอ ป่านนี้เขาคงเศร้าน่าดู เมื่อรู้ว่าวันนี้ แววได้ตัดสินใจแต่งงานแล้ว เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แววกับเขา ถึงจะได้เจอกันอีก จะมีเวลาโอกาสหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แววจะพยายาม แววยืนรับแขก กับเจ้าบ่าวจนเมื่อยขา จากนั้น งานแต่งงานมงคลสมรส ก็เป็นอันเสร็จพิธี แววกับเจ้าบ่าวของเธอ ก็ได้เข้าไปอยู่ในห้องหอเป็นที่เรียบร้อย พ่อกับแม่ก็อวยพรให้แวว และก็เจ้าบ่าวของเธอ ขอให้มีความสุข มีหลานให้ท่านอุ้มเร็วๆ ฉันแอบอมยิ้ม คิดอยู่ในใจว่า แก่ขนาดนี้ จะมีเรี่ยวแรงที่ไหน ทำหลานให้กับคุณพ่อคุณแม่นะ ส่วนเจ้าบ่าวของฉันนั้น เขาก็คิดในใจว่า แน่นอน เขาน่ะ จะมีหลานให้พ่อตากับแม่ยาย ในอีกไม่ช้า เพราะเขาคิดว่าเขาแข็งแรงดี เมื่อทุกคนออกไปข้างนอกหมดแล้ว ก็เหลือเพียงเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวที่อยู่ในห้องหอสองต่อสอง แววเองก็รู้สึกตื่นเต้นและกลัวอยู่เหมือนกัน เพราะเธอยังไม่เคยใกล้ชิดกับผู้ชายคนนี้เลย แล้วจู่ๆก็มาแต่งงานกัน แต่แววก็ทำใจแล้ว เธอคิดว่าเธอจะทำเพื่อพ่อแม่ของเธอ เดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่าเป็นลูกอกตัญญู พ่อกับแม่ของแววได้ค่าสินสอดไปเยอะเลยทีเดียว ส่วนแววก็ได้ทองคำตั้งหลายอย่าง แววแต่งตัวสวยมาก วันนี้แววยืนรับแขกเมื่อยมาทั้งวันแล้ว แววก็เลยเตรียมตัวอาบน้ำจะได้พักผ่อน แววเข้าไปในห้องน้ำกำลังอาบน้ำอยู่เพลินๆ ก็มีเสียงเคาะประตู แวว เปิดประตูให้พี่เข้าไปด้วยสิ เขาใช้แทนตัวเองว่าพี่ จะบ้าหรือเปล่าคะ จะเข้ามาทำไม แววกำลังอาบน้ำอยู่ แววบอกกับเจ้าบ่าวของเธอ อ้าว ก็เราเป็นผัวเมียกันแล้วนี่ พี่อยากอาบพร้อมกับเธอนี่ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแววก็เสร็จแล้ว คุณพี่รออยู่ข้างนอกเถอะค่ะ แววบอกกับเขา เจ้าบ่าวของแววคิดว่าจะเข้าไปอาบน้ำกับเจ้าสาว แต่เจ้าสาวก็ไม่ยอมให้เข้า เขารู้สึกหงุดหงิดหัวเสียอยู่เหมือนกัน แต่ก็คิดว่าช่างเถอะ วันนี้ยังไงเจ้าสาวของเขา ก็ไม่รอดจากเงื้อมมือเขาหรอก เขานึกในใจ แววอาบน้ำถูสบู่ไปเรื่อยในใจก็คิดว่า คืนนี้เธอต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เธอรู้สึกเสียววูบวาบไปทั่วร่างกาย เพราะเธอไม่เคยโดนผู้ชายแก่รุ่นพ่อ ที่จะมา นอนเคียงข้างกับเธอ เธอคิดเห็นแต่หน้าชายคนรักเก่าของเธอเท่านั้น เธอพยายามคิดว่าเจ้าบ่าว ก็คือคนรักเก่าของเธอ แต่ คิดไปยังไง พอเห็นหน้าเขา มันก็ต้องเป็นเขาอยู่แล้วล่ะ แววพยายามสลัดความรู้สึก ทำใจเอาไว้อะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิด เราทำหน้าที่ลูกดีที่สุดแล้ว จากนั้นพอแววอาบน้ำเสร็จ แววก็นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวออกมาข้างนอก สายตาของเจ้าบ่าวของเธอนั้น มองมาที่ร่างกายของแววที่กำลังเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เขาค่อยๆเดินมาข้างหลัง แล้วก็โอบกอดข้างหลังของแววเอาไว้ แววตกใจทำอะไรไม่ถูก เธอดิ้นไปดิ้นมา จนผ้าขนหนูของเธอหลุดลงเธอก็ยิ่งตกใจมาก เมื่อสามีของเธอ มองเห็นเรือนร่างของแวว เขาก็ยิ่งยิ้มอย่างพอใจ แววเอามือกอดอกเอาไว้ เพราะเธออาย แล้วเธอก็รีบเดินไปที่เตียง สามีของเธอก็รีบเดินตามหลังไป อะไรกัน ทำไมแววถึงอายพี่ล่ะ ก็ แววไม่เคยนี่คะคุณพี่ คุณพี่ไปอาบน้ำก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวขอพี่หอมนิดนึงนะ เขาบอกกับแวว เพราะเขานั้น เห็นแววแล้วก็ชอบแววมาตั้งนานแล้ว อย่าค่ะ ถึงแววจะบอกว่าอย่า แต่เขาก็ไม่หยุด มือของเขาไม่ได้อยู่สุข ลูบไล้ไปทั่ว จนแววนั้นเผลอเคลิบเคลิ้มไปกับเขา เพราะเธอก็เคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้ว เขาก็ยิ่งลุกหนัก อย่าค่ะพี่ไปอาบน้ำก่อนเถอะค่ะ แววตัดสินใจบอกเขาไป ก่อนที่เธอจะเคลิ้มไปมากกว่านี้ ได้สิ รอพี่อยู่ตรงนี้นะ ค่ะ จากนั้นเจ้าบ่าวของแววก็เข้าห้องไปอาบน้ำ แววใส่เสื้อผ้าชุดนอนเป็นอย่างดี ใส่น้ำหอม จนเนื้อตัวหอมไปหมด แววคิดว่า คืนนี้ เธอคงไม่รอดแน่ๆหรอก หลังจากนั้นไม่นานนัก เจ้าบ่าวก็อาบน้ำเสร็จ แล้วก็นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเดินเข้ามาหาเจ้าสาว แววบอกกับเขาว่า ไปใส่ชุดนอนก่อนเถอะค่ะคุณพี่ ใส่ทำไมล่ะ เดี๋ยวก็ต้องถอด แววรู้สึกเขินอยู่เหมือนกันที่เขาพูดแบบนั้น จากนั้นเขาก็โอบกอดแววเอาไว้ แววดิ้นอยู่นิดนึง ยังไงเสีย เธอก็คิดว่า เธอไม่รอดแน่ๆอยู่แล้ว เธอก็ดิ้นพอเป็นพิธี ส่วนเจ้าบ่าวของเธอนั้นก็ยิ่งได้ใจ เขาไม่หยุดนิ่ง ลุกต่อไปเรื่อยๆ จนแววนั้นเคลิบเคลิ้ม หลับตาพริ้มอยู่ในอ้อมกอดของเขา จากนั้นเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ก็ทำภารกิจกัน อันเป็นที่เรียบร้อย แววรู้สึกว่า เอ๊ะ ถึงเขาจะแก่คราวพ่อของเธอ แต่เขาก็ยังแข็งแรง แววแอบยิ้มอยู่ในใจ จนลืมชายคนรักของเธอไป ในบางขณะ ส่วนชายคนรักของเธอนั้น นั่งกินเหล้าทั้งวันทั้งคืน เพราะเขาคิดว่า เขาอาจจะไม่ได้เจอแววอีกแล้วก็ได้ และคืนนี้ก็เป็นคืนส่งตัวเข้าหอ เขากลุ้มใจมาก คิดอะไรไม่ออก ทำอะไรไม่ถูก ก็ได้แต่กินเหล้าปลอบใจตัวเอง จนเผลอนอนหลับคาขวดเหล้าไป แต่แววตานั้น นอนหลับสบาย อยู่ในห้องแอร์อันอบอุ่น ทองหยองก็มีใส่ เงินทองก็มีใช้ พ่อแม่ก็สบาย บางครั้งแววก็คิดในใจว่า แบบนี้ก็สบายเหมือนกันนะ เมื่อก่อนที่คบกับชายคนรักของเธอ ส่วนมากจะเป็นแววตาที่ออกเงินให้เขา เพราะเขานั้นไม่ได้ทำงานอะไรเลย ได้แต่เกาะแววกินไปวันๆ แววเริ่มคิด ถึงจะมีสามีแก่เขาพ่อ แต่เขาก็ไม่ได้แก่ขนาดว่าหัวงอก ร่างกายเขายังแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง และที่สำคัญ เขามีเงินให้แววใช้ตลอด อยากไปไหนก็ได้ไป มีรถขับ หลายวันผ่านไป ร่างกายของแววตาดูอวบอิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน จนชาวบ้านทัก ว่าแววตานั้นมีความสุข ร่างกายก็เลยพลอยมีความสุขไปด้วย แววตายิ้มแล้วก็หันไปสบตาสามีของเธอ ตอนนี้เธอรู้สึกว่า เธอเริ่มมีใจให้กับเขาแล้ว แต่เมื่อคิดไปถึงชายคนรักของเธอ แววตาก็แอบตกใจนิดๆ ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ยังไงนะ แววตาจะออกไปดูเขาสักวัน จากนั้นเธอก็เลยขอสามีเธอว่า จะไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว แต่เธอจะขอขับรถไปเองไม่ให้สามีเธอไปด้วย สามีของแววตาก็อนุญาต เพราะเขารักแววตามาก เขาบอกว่าจะไปหาเพื่อนคนไหนก็ได้ แต่ห้ามค้างคืนนะ เพราะเขาทนความคิดถึงภรรยาของเขาไม่ไหว แววตายิ้มอย่างมีความสุข ขอบคุณเขาที่เขาอนุญาต จากนั้นแววตาก็ขับรถออกจากบ้านมุ่งหน้าไปหาชายคนรักเก่าของเธอ เมื่อไปถึงบ้านของเขาแล้ว ตอนนั้นมันก็เป็นตอนเย็น ผู้คนก็เข้าบ้านกันหมด แววตาจอดรถเอาไว้ข้างนอก แล้วเธอก็เดินไปที่บ้านของเขา เขาอาศัยอยู่คนเดียว เป็นบ้านไม้หลังเก่าๆ แววตาเดินเข้าไปใกล้ๆ มองดูว่ามีคนอยู่ข้างในหรือเปล่า ในบ้านช่างเงียบอะไรขนาดนี้ จากนั้นเธอก็คิดว่าเขาคงไม่อยู่แล้วล่ะ เธอกำลังเดินหันหลังกลับ ชายคนรักของเธอ เดินออกมาเจอพอดี อ้าว แวว แววใช่ไหม แววได้ยินเสียงชายคนรักเก่าของเธอ เธอก็หันกลับมามอง ใช่ค่ะ แต่ภาพที่แววเห็น แววตกใจมาก เขาซูบผอม ดูไม่ได้เลย เหมือนคนละคนกัน แวว ผมดีใจนะ ที่คุณมาหาผม เออ อย่าค่ะ เดี๋ยวคนมาเห็นเข้า เขาจับมือของแววดึงเข้ามากอด แววห้ามเขา แวว ทำไมคุณเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ คุณได้ผัวรวยละสิ ถึงได้ลืมผม เปล่านะคะ แววไม่ได้ลืมคุณหรอก แต่แววมีหน้าที่ที่ต้องทำ ก็แววมาหาคุณอยู่นี่ไงล่ะคะ แวว คืนนี้คุณนอนพักที่นี่กับผมนะ ไม่ได้หรอกค่ะ แววมาได้ แต่ค้างคืนไม่ได้ค่ะ เพราะแววขออนุญาตเขา มาแค่กลางวัน นี่มันก็มืดแล้ว แวว คุณเปลี่ยนไปมากนะ คุณดูสวยผุดพอง แตกต่างกับผมมาก ผมเสียใจที่ผมไม่ได้แต่งงานกับคุณ อย่าพูดเรื่องนั้นเลยค่ะ มันผ่านไปแล้ว แววล้วงเข้าไปในกระเป๋าของเธอ แล้วก็ล้วงเงินปึกหนึ่ง มีประมาณหนึ่งหมื่นบาท นี่ค่ะ คุณเก็บไว้ใช้นะ ในยามที่จำเป็น แววอาจจะไม่มีเวลามาหาคุณก็ได้นะคะ แววบอกกับเขา เธอคิดในใจว่า เธอไม่อยากจะทำให้สามีของเธอนั้นเสียใจ เขาเป็นคนดีมากกว่าที่เธอคิด ส่วนชายคนรักเก่าของเธอ คงจะไม่มีบุญวาสนาต่อกันหรอก แต่เธอก็แอบสงสารเขาอยู่ เมื่อเห็นเขาอยู่ในสภาพแบบนั้น แวว ผมไม่อยากได้เงินของคุณเลยนะ ผมอยากอยู่กับคุณ นะแววนะ อยู่กับผมเถอะคืนนี้ หนึ่งชั่วโมงก็ได้นะแวว ถ้าคุณไม่อยู่ แววรู้สึกสงสารเขามาก แววก็เลยบอกกับเขาไปว่า งั้นก็ได้ค่ะ แววจะอยู่กับคุณ แค่ชั่วโมงเดียวนะคะ เขาดีใจมากที่เห็นแววตอบตกลง ขอบคุณครับแวว ป่ะเข้าไปข้างในดีกว่า เขาจับมือแววเข้าไปข้างในบ้านของเขา หลังจากนั้น เขาก็โอบกอดแววเอาไว้ แววไม่กระดุกกระดิก เพราะแววก็สงสารเขา เธอคิดว่า เธอจะมาหาเขาเป็นครั้งสุดท้าย เพราะกลัวสามีของเธอจะจับได้ เธอสงสารเขา เขาเป็นคนดีมาก สามีของเธอ หลังจากนั้น แววและคนรักเก่า ก็แอบจ้อแจ๊กันอยู่ในกระท่อมหลังนั้น จนเป็นที่เสร็จเรียบร้อย แววบอกลาเขา แล้วเธอก็ขับรถออกจากที่นั่นไป เธอรีบขับรถเพื่อไปให้ถึงบ้านเร็วๆ เพราะเธอเป็นห่วงสามีของเธอมาก เธอขับรถไปถึงบ้าน ก็เกือบหกทุ่ม เขานั่งรอเธอ แต่เขาไม่ได้โทรหาเธอแม้แต่นิดเดียว เขาให้เกียรติเธอมาก แววเมื่อเห็นเขานั่งอยู่ตรงนั้น เธอก็วิ่งโผล่เข้าไปกอดเขา เธอร้องไห้ เธอบอกกับเขาว่าขอโทษที่ทำให้เขารอ สามีของเธอเอามือลูบหัวเบาๆ แล้วก็บอกเธอว่าไม่เป็นไร เขารอเธอได้ นานแค่ไหนเขาก็จะรอ เพราะเขารักแววตามาก แววตาคือสุดที่รักของเขาเพียงคนเดียว แววตากอดสามีของเธอร้องไห้ เขาบอกกับเธอว่า แววตาร้องไห้ทำไม แววตาบอกว่าไม่มีอะไรหรอก จากนั้น เธอก็ชวนสามีของเธอเข้าห้องไป คืนนั้นทั้งคืนแววตานอนกอดสามีของเธอจนถึงเช้า ส่วนสามีของเธอนั้น ไม่ได้คิดทำอะไรเธอเลย เพราะรู้ว่า ภรรยาขับรถมาเหนื่อยๆ เขาให้เกียรติเธอมาก จนแววตาคิดในใจว่า จะไม่กลับไปหาคนรักอีก จะไม่ติดต่อเขา เธอจะรักชายคนนี้เพียงคนเดียว และตลอดไป